วันนี้เรามาเรียนพื้นฐานเทนนิสไปกับอลันกันนะครับ
Hello. Echo.
ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามา warm up ร่างกายกันก่อนเลยนะครับ
เอา purple ไหม
หลังจากนี้เรามาฝึกความคุ้นชินกับลูกเทนนิสกันนะครับ โดยเปรียบ sandbag ที่อลันถือเป็นลูกเทนนิสครับ Warm up อีกรอบครับ หลังจากที่วิ่งกันมาเหนื่อย อันนี้ก็เป็นการฝึกการทรงตัวนะครับ โดยการวาง sandbag บนไม้เทนนิส แล้วเดินจับไม้เทนนิสไม่ให้ sandbag ตกครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการฝึกการตี sandbag นะครับ โดยการจับไม้ให้อยู่ในระดับหน้าท้อง และสะบัดข้อมือเมื่อ sandbag กระทบกับไม้
Ready, steady, go. Ready, hold. Ready, steady, go. Yeah.
ต่อไปเรามาฝึกการส่งลูกกลิ้งไปมาบนพื้นกันครับ โดยการนั่งอ้าขาแบบอลัน หลังจากนั้นเรามาฝึกการตีลูกเทนนิสกันครับ โดยการวางลูกลงบนกรวยและตีลูกเทนนิสให้ตกลงบนพื้น หลังจากนี้ก็จะเป็นการเข้ากิจกรรมฐานต่างๆ ตามอลันมาเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาฝึกตีลูกด้วยลูกบอลขนาดใหญ่ ตามด้วยลูกเทนนิสจริงกันนะครับ
Ready, steady, go!
ไม่เห็นยากเลยใช่ไหมครับ ไว้ลองไปฝึกกันดูนะครับ
Thank
ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
Bye.